Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับน้องนี้ก็มาอยู่กับไฮโลไทยพื้นบ้านอีกแล้วผมนะเอารอบดึกอีกสักหน่อยแล้วกันนะผมนะเอาทุน 5,000 พอมาลองดูว่าผมนะจับทางดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็เดิน1ตัด1ไปก่อน ที่เราเห็นชัดตอนนี้ก็3ตัด1นะคอยดูก่อนว่ามันจะมาตรงใจหรือเปล่ามาตรงใจหรือเปล่าสวยงาม2
2
4 4 10 ต่ำ
4 4
<laughs> เอา ดีนะไม่ใส่กลางลำปกติเปิดแรกถ้าทุนน้อยผมชอบใส่กลางลำนะต่ำเอี่ยวอ่ะไม่ต่ำเอี่ยวก็6สูงอ่ะเขาเรียกว่าเล่นแปลกๆพี่เลนเขาว่าผมนะเล่นไม่ค่อยคือใคร <laughs> อ่ะโอเคผมนะไม้แรกบวกมาจะเดิน step ไหนดีวะเนี่ย เดิน1ตัด1ดีกว่ามาไม้นี้ไปสูงครับผมนะเพราะว่าเราจะเดิน1ตัด1ดูต้นเกมเฮ้ยดูหลัง11เฮ้ยได้นะหลัง11ไฮโลหลัง11ไฮโลจะสลับกันมาเห็นไหม1 2 3 4 1 2 3 4อ่ะเดี๋ยวลองลุ้นดูว่าผมนะจะมาจริงหรือเปล่า หลัง11ไฮโลสลับ4รอบนะเห็นไหม อันนี้ก็เป็นวิธีดูอีกหนึ่งวิธีท่านผู้ชมนะจับทางจาก11ไฮโล มาหรือเปล่าน้องหมวย5มาแล้วยังไงต่อ4 5 6เต็มคาราเบลครับผมโอ้โห
4 5
เน้นเน้นโอ้โหเสียดาย5 5 6ที่หายเลยดูดิ โอ้โห5 6คูณ10โอ้โหเป็นเจ้าจอร์ด เปเวอร์เห็นไหมหลัง11เพียงแต่มันจะสลับตัวกันหลัง11อีกตัวไอตัวแรกเป็นสูง หลัง11ไอตัวที่2เป็นต่ำแต่มันสลับกัน4รอบเปิดนี้ผมว่า11ไฮโลแน่ มีเศษอยู่ 1,000 พอดีเลยอ่ะถ้าเกิดว่ามันเป๊ะ ช็อตนี้มันต้องลง11ไฮโลเห็นไหมลองนับนะนับจากหลัง11ไฮโลนะ1 2 3 4คือสูงต่ำสูงต่ำ4รอบไอตัวที่2ก็ต่ำสูงต่ำสูง4รอบบรรจบลง11ไฮโลแน่นอนเอาดิ <laughs> คาดการเหนือเมฆเอาดิจะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าเอาแล้วเอาแล้ว4 3เอียวโอ้โห
1 3
ผิดพลาดทางเทคนิคครับผมนะผิดพลาดทางเทคนิคและการเดาโอ้โห
4
ขี้โม้อย่างเยอะแม่งผิด โอ้ยหัวจะปวด อ่ะโอเคครับผมไม่เป็นไร เราแค่เสียไป 1,000 เองตอนนี้อยู่เท่าไหร่เอ่ย 30,000 <laughs> กำไรเน้นๆโหไม้นี้ต้องสูงแล้วแหละเพราะว่ามันมาสลับ1ตัด1แล้วเห็นไหมยาวเลย1ตัด1มาแน่ โอ้โหแต่ว่าช็อตหลัง11ไฮโลนี่แม่งโคตรตรงนะ อย่าลืมมองนะผู้ชมนะอย่าลืมมองเด็ดขาดนะถ้าเจอ11ไฮโลแบบนี้จับทางให้ดีๆส่วนมากแม่งจะตรงนะ เป็นจุดที่มองข้ามไม่ได้ครับผมนะ เอาดิอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย335โอ้โหมึงไม่มาเมื่อกี้วะ
3 3 5
โอ้โหช็อตเมื่อกี้ไม่มาใส่ 1,000 ไปจุดเดียวอ่ะ โอ้โห มันคาดเคลื่อนนิดเดียวผมนะมาผิดคิวแน่เลยว่ะ ปกติคิว11ไฮโลมันต้องมาก่อนหน้านี้ มาก่อนมาเป็นไอ้ก่อนหน้าต่ำอ่ะโอ้โหอันนี้อะไรมาหลังต่ำเสยว่ะ เหลือ 29,000 แม่งต้องซ้ำแล้วแหละ เปลี่ยนแล้วจาก1 ตัด 1เปลี่ยนมาไหลละเห็นไหม ปกติไม้นี้มันต้องมาสูงแต่คราวนี้แม่งเสือกมาลง11เพี้ยนไปหมดเลย มาเพิ่มเติมไปด้วยเอาจัดหนักครับผมนะ <laughs> เหลือ 3,000 รอดไหมน้องหมวยเฮ้ยหน้าเดิมหรือเปล่า256 สวยงาม
2 5 6
<laughs> สวยงามตามท้องเรียงครับผมบวก 3,500 35,000 บวก 35,000 ไม่ใช่ 3,500 35,500 โอ้โหฟาดมา 64,500 เลย <laughs> เอาเรื่องไหมล่ะ โอ้โหแม่งมาผิดคิวนิดเดียวเองครับผมนะอันนี้ก็พอแล้วแหละคุณผู้ชมนะเอาพอแต่หอมปากหอมคอผมนะก็จบกันไปที่ 64,000 ครับผมนะก็หนีครับผมนะขอตัวลาแล้วกันนะผมนะก็หลับฝันดีกันทุกคนด้วยแล้วกันนะผมนะผมก็ไปละเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ